เลย คือเมืองแห่งวิถีชีวิตและวัฒนธรรมอีสานที่น่าค้นหามากมาย ทุกๆ ครั้งที่ผมมาที่นี่ ผมมักจะได้พบเห็นอะไรใหม่ๆ ให้เก็บเป็นความทรงจำกลับไปเสมอ เช้ามาเนี่ยเขาก็ปลุกตั้งแต่ตีสี่ครึ่ง ที่เราจะขึ้นไปเนี่ยก็คือภูป่าเปาะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะไปชมวิว ที่พวกเราเรียกกันว่า เขาฟูจิฮะ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันตื่นเต้น นำเสนอรถหน่อยสิ รถอีแต๊กเรานี่เป็นไงนี่รุ่นอะไร
อันนี้รุ่นคูโบต้ารุ่นสิบสี่แรงครับ
อ่า
เวลานักท่องเที่ยวมาต้องนั่งรถนี่ขึ้นเขาครับ
มีหมอนไหมขอนอนด้วย
นี่ครับ
เขาปลุกตั้งแต่ตีสี่ครึ่งเพื่อที่จะไปขึ้นรถอีแต๊ก เพื่อที่จะขึ้นไปที่ภูป่าเปาะเพราะทางมันชันหน่อยเลยก็ต้องเป็นรถอีแต๊กแต่มันก็ผมว่ามันก็เป็น โครงการที่ดีที่ที่ผู้ใหญ่บ้านเขาคิดไว้เพราะว่า เขาเขาก็หาประโยชน์จากไอ้ พวกไอ้พวกรถไถนาพวกอะไรอย่างเงี้ยคือพอมันหมดฤดูเนี่ยเขาก็เอารถอีแต๊กเนี่ย มาใช้ ขึ้นเขา ซึ่งก็ สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านด้วยซึ่งก็ดีมาก แล้วก็มันก็ได้บรรยากาศด้วยเพราะว่ามัน เราอยู่อีสานทั้งทีอะเนาะมันก็ต้องมีอะไรที่มันแบบ เป็นสไตล์อีสานหน่อยก็เลยได้โอกาสนั่งรถอีแต๊กขึ้นไปตอนตีห้า ตีห้า ต้องต้องต้องเล่าให้ฟังหน่อยครับโดยธรรมชาติผมไม่ใช่คนที่แบบตื่นเช้าสักเท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วก็ดีฮะมาทริปนี้ได้ตื่นเช้าทุกวันเลยเอกแค่ไหนนะลุง
เดินขึ้นต่อครับ
เอกกี่นาที
ประมาณสองร้อยกว่าเมตรครับ
สองร้อยกว่าเมตรเบาๆ กลัวกลัวว่าจะไม่ได้ภาพก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปก่อน แต่ทางมันชัน <laughs> คือก็นิสัยเด็กอะเนาะแบบฉันจะไปถึงก่อนฉันจะขึ้นไปถึงยอดให้ได้ <laughs> กูวิ่งแซงทุกคนไปได้ไม่ถึงครึ่งทางขาสั่นหายใจไม่ออกคือแต่ทุกคนอยู่ข้างหลังไงก็ดีแล้วเขาเขาไม่เห็นหน้าผมเพราะหน้าซีดมากตอนนั้น โอ้โห เป็นสองร้อยเมตรที่ ใช้ได้เหมือนกันฮะ อันนี้รูปพระอาทิตย์ขึ้นก็ได้เรียบร้อยแล้วสวยมาก แต่จริงๆอ่ะตั้งใจมาถ่ายฝั่งนี้ฝั่งเนี้ยเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ก็คือภูหอที่เขาเรียกกันว่าฟูจิของประเทศไทย แต่เดี๋ยวต้องรออีกนิดหน่อยเพราะตอนนี้หมอกมันเยอะมากมันจะมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวลองสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคงเห็นแบบชัดเลย ลุงเขาขับให้คนอื่นบ่อยต้องแบบดูแลลุงเขาบ้างลุงเขาดูแลเราเยอะแล้วไปไปแล้วเด้อลุง
ครับผม
โอ้
ขึ้นถอยหลังขึ้น
ดันไปอย่างนี้เหรอ
ครับเหยียบคลัตช์แล้วก็ดึงถอย
พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนเนี่ยก็ ก็ ไปดูหน้ากากผีตาโขนแล้วก็ให้ทาง เจ้าหน้าที่เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็ได้ความรู้เยอะเหมือนกัน ตอนนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ผีตาโขนนะครับ ตอนนี้เขากำลังเตรียมตัวอยู่เดี๋ยวเขาจะเต้นให้เราดู <laughs> ไอ้ท่าเนี่ย แล้วข้างบนนี่ก็คือ
เป็นที่นึ่งข้าว
ที่นึ่งข้าวเนาะ
ครับเป็นหัวนึ่งข้าว เอามาจากต้นมะพร้าวครับ เป็นทางมะพร้าว
อื
เป็นตรงโคนมันนะครับ
ม นี่พี่ใช้เวลาประมาณ
ก็ลงลวดลาย ใช้เวลาอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ
อาทิตย์หนึ่งกว่าจะได้โอ้โหประมาณอย่างนั้นเนาะ
เพราะว่าต้องลงรายละเอียดเยอะ
ที่แห่ผีตาโขนนะครับจริงๆมันก็เป็นขบวนของการตามเสด็จของขบวนพระเวสสันดรนะครับก็มีขบวนผีตามมาส่งขบวนของคนป่าด้วยที่เขาเรียกว่าทางบ้างเป็นการตามเสด็จนะครับพระเวสสันดรชาดกเข้าเมือง นะครับแล้วก็เป็นการอีกการหนึ่งของการเทศด้วย
อืม ดูสิฮะ นี่ครั้งแรกนะครั้งแรกได้ขนาดนี้นะโอเคนะใช้ได้นะ
ครับ
ของผมอันนี้ฮะ <laughs>
มะพร้าวแก้วค่ะเกรดเอค่ะ
มะพร้าวแก้วครับเกรด A นะฮะไม่ใช่เกรดต้อง A บวกสิ เกรดเกรด A บวกครับ อร่อยจริงๆไม่ไม่หวานเกิน สามวันที่แล้วนี่ใหม่เอี่ยมสะอาดฮะเพราะว่าจริงๆนี่ไม่ใช่รถผมเป็นรถเช่า สงสารเจ้าของรถ อ่า คือเต็มไปด้วยของฝากฮะไปที่ไหนแบบ คนต่างจังหวัดนี่คือจะใจดีมากเขาจะมีของฝากให้ตลอดเวลาเนี่ยอ่านี่ก็มะมะมะพร้าวแก้วจากที่เลยนะฮะ อันนี้ด่านซ้ายเขาก็ให้มาเหมือนกันกล้วยฉาบ น้ำใจของคนต่างจังหวัดเนี่ยก็มองข้ามไม่ได้เพราะมันสุดยอด ขึ้นมาถึงเชียงคานเนี่ยก็ มาขี่จักรยานเล่น มีอาคารไม้ที่ สวยมากเลยครับก็เป็นอาคารไม้ที่เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เป็นร้อยปีเลยล่ะ ซึ่ง ผมว่าเขาอนุรักษ์ได้ค่อนข้าง ดีเลยล่ะแล้วก็เป็นถนนที่มีเสน่ห์มีของขายจุกจิก อ่าตอนนี้นะฮะ ก็มาถึงถนนคนเดินที่เชียงคานนะฮะคึกคักมากเลย เดี๋ยวผมต้องไปซื้อของ กลับไปฝากคนอ่าที่บ้านฮะ อ่าคนพิเศษของเรานะครับแต่ตอนนี้ นึกไม่ออกผมขออนุญาตอาศัยโซเชียลมีเดียหน่อยนะฮะเดี๋ยวถามไปทาง ไอ จี ดีกว่าว่า แถวนี้มันมีอะไรน่าซื้อบ้าง ดีใจมากที่ที่ทริปนี้เรามีเวลา มามาเที่ยวมาชมมา มีคนพาไปแบบสถานที่เที่ยวสวยๆที่แบบ ตัวผมเองก็ไม่เคยคิดว่ามันมีอยู่ อย่างเชียงคานเองผมก็ไม่ได้ ไม่ได้มโนภาพว่ามันจะเป็นอย่างนี้เขารักษาได้ดีมาก ตอนผมเข้าเลยมาเนี่ย มันอาจจะกระทบผมมากเป็นพิเศษเพราะว่า พอผมคุยกับคนคนที่นี่มันมันมีความใกล้ชิดแบบที่ มันอธิบายยากนิดหน่อย แต่แต่ส่วนหนึ่งมันเป็นมันเป็นเพราะภาษาแม่ผมเองเนี่ยก็เป็นคนหลวงพระบางซึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าหลายๆคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยรากเหง้าก็มาจาก ฝั่งลาวพอมาที่นี่ผมก็จะมีความรู้สึกว่าแบบเออดีเนาะเหมือนอยู่กับญาติเลย
อันนี้คั่วปลาร้าสมุนไพร
อันนี้ ข้าวปลาร้าสมุนไพร
อืม อาหารดั้งเดิมของคนเชียงคานนะนะ
อันนี้อันนี้ดั้งเดิมเชียงคานเหรอ
ใช่วันลาวเอาเอากระดาษเลยจะไปเลียมือหน้าไอ้เพิ่น
อืม
เออ
เหมือนแม่ผมเลย
กิน กินไปก่อนซิม
รู้รู้ว่ารักแต่แต่ก็ต้องแบบ
เออบังคับ
ต้องดุระหว่างทาง
ใช่ กิน
อันนี้ข้าวปุ้นนะฮะมีสองสองแบบนี้
เออ
ข้าวปุ้นของป้าทำเองอันนี้ก็คือ
เออน้ำยา
น้ำยากะทิ
น้ำยากะทิหมู
หมู โอ้โหผมยังผมยังหลงรักอันนี้มาก
เออ อย่าไปลักมันกินไปก่อนเรื่อยๆ
อืมอืมอืมคือผมว่าเลยอ่ะมันมีดีตรงที่ว่ามันอยู่ระหว่างภาคเหนือกับภาคอีสาน แล้วมันจะได้เสน่ห์ของทั้งสองภาค คนเขาจะค่อนข้างแบบอ่อนโยน พูดจาเพราะ เข้าหาได้ง่าย แต่ในเวลาเดียวกันก็มีความสนุกของคนอีสาน เลยมันได้ balance ที่แบบกำลังกำลังพอดีมากเลยฮะ รู้สึกปลื้มแล้วก็ มันมันเตือนเราว่าแบบอ๋อเนี่ยแหละคือคือเสน่ห์ของของประเทศไทยเสน่ห์ของคนไทยอะไรเงี้ย มาเลยม่วนคักอีหลี เด้อเด้อ
แบกเป้สะพายกล้องท่อง สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดของเมืองไทยกับพวกเขาเหล่านี้ได้ทุกสัปดาห์ ติดตามที่ Facebook Fanpage เมืองต้องห้ามพลาด